ขอบคุณพี่ดิวนะคะ สำหรับเงินก้อนนี้นะคะ หนูก็เพิ่งจับเงินแสนครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นมาก หนูจะเอาเงินก้อนนี้เก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตในยามที่หนูไม่มีใช้ หรือว่าให้น้องๆได้เรียนมหาลัยที่ดีๆ ขอบคุณพี่ดิวนะคะ ขอบคุณค่ะ ของนี้มันสำคัญมากๆเลย หนูขอพี่ดิวได้ไหม ขอเก็บของที่มันสำคัญไว้ข้างในนี้
ดูแลดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะถ้า
จริงเหรอ
จริง
แต่ดู จริงเหรอพี่จะจริงๆเหรอถ้าจริงหนูจะเดินไปทิ้ง
<laughs> อ่ะ เอาเอา
จริงเหรอ
จริง
ต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนค่ะกำลังให้ความสนใจค่ะสำหรับชีวิตของน้องปายเด็กปั๊มผู้สู้ชีวิตวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นที่ต้องเลี้ยงดูน้องอีก สาม คนค่ะ โดยน้องปายนะคะได้ลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบม สาม เพื่อที่จะนำเงินมาดูแลน้องๆอีก สาม ชีวิต โดยน้องปายเนี่ยบอกว่าพ่อกับแม่ของตนเองค่ะติดยาและก็ถูกจับติดคุกทั้งคู่ ตนกับน้องจึงได้ย้ายไปอยู่กับคุณย่าตั้งแต่เด็ก ซึ่งความเป็นอยู่ในตอนนั้นน้องก็บอกว่าความเป็นอยู่ของเขาดีจนกระทั่งอายุ สิบสอง ปี คุณย่าก็ล้มป่วยติดเตียง แล้วก็มีการส่งน้องค่ะไปอยู่กับคุณนา ซึ่งคุณนาก็ยังเลี้ยงดูเป็นอย่างดียังได้เรียนหนังสือได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แต่จากนั้นไม่นานพอคุณนาเลิกกับแฟนเขาก็ไม่สะดวกส่งต่อค่ะ ก็คือไม่ได้มีเงินมาส่งต่อจึงทำให้น้องๆเนี่ยต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยดี และตอนนี้ค่ะน้องก็ตัดสินใจออกมาอยู่กันเองสี่พี่น้องโดยที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็คือทั้งสี่คนเนี่ยช่วยกันทำมาหากินค่ะหาเงินมาใช้หลังจากที่ออกมาใช้ชีวิตกันแบบลำพัง ซึ่งแต่ละคนก็ต้องบอกว่าอายุยังน้อยๆกันอยู่เลย และตอนนี้ค่ะน้องปายต้องบอกว่าเริ่มมีคนรู้จักแล้วเพราะว่าน้องชอบเล่น TikTok ค่ะ แล้วก็มีคนเนี่ยเริ่มหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องๆ จนตอนนี้ค่ะความเป็นอยู่ของสี่พี่น้องนั้นดีขึ้นมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคุณดิว ธีรภัทรพ่อค้าอินฟลูเอนเซอร์คนดังเนี่ยที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะก็ได้ไปหาน้องปายถึงปั๊มที่ทำงานแล้วก็เอารถไปเติมน้ำมัน ซึ่งน้องก็เช็ดกระจกรถให้ด้วยค่ะ แล้วคุณดิวเนี่ยก็ตอบแทนด้วยเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ ใส่กล่องให้น้องค่ะแบบผูกโบสวยงาม ซึ่งน้องเนี่ยก็แทบจะไม่เชื่อว่าเงินจำนวนนี้มันจะเป็นเงินของตัวเองเพราะน้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่น้องได้เห็นเงินแสน ซึ่งน้องค่ะก็ดีใจมากๆค่ะหลังจากที่ได้เงินจำนวนนี้มาจากคุณดิว ธีรภัทร
ก็เงินส่วนนี้หนูก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ดูแลตัวเองดูแลน้อง ดูแล
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าครับ
ทำงานปั๊มได้เหรอลูก
ผ่าน
ผ่านมาก็มาสมัครงานเลย
ใช่เพราะว่าอายุแปดมันไม่มีอะไรเลย พอมีเจ็ด แปดไม่ว่าจะใครก็คือทำงานได้เลย
อืม
จริงเขาจะไม่รักเราแต่ แต่มันไปอายุสิบแปดเขาเลย
เฮียใจดีไหมเฮียใจดีไหม
แรงติดรถ
ไม่ไม่เป็นไรเลย ในรถมีขยะพอดีเนี่ย
พี่ทิ้งจริงเหรอ
ฮะ
พี่ทิ้งจริงเหรอ
อันนี้ขยะมีหนูมีถุงขยะไหม
มันเป็นถังบ้าน
เอาถังเหรอ
ใช่
อ่ะเอา เอาให้หนูนี่แหละขยะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เปิดดู จริงเหรอพี่จะทิ้งจริงเหรอถ้างั้นผมจะเดินไปทิ้ง
อ่ะ เอาเอา
จริงเหรอ
จริง ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับอันนี้ค่าน้ำมันไม่ต้องทอน อันนี้ใช่ถ้าสมมติอนาคตสมมติแบบมีมีคนมาขอเงินหนูอ่ะ หนูก็ต้องรักตัวเองนะอันนี้พี่สอนว่าหนูต้องรักตัวเองแล้วก็น้องดูแลดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะ
และล่าสุดน้องปายค่ะได้ออกมาเฉลยเองแล้วค่ะว่าจะนำเงิน หนึ่งแสน บาทของคุณดิว ธีรภัทรเนี่ยไปต่อยอดยังไง โดยน้องปายบอกว่าจะนำเงิน หนึ่งแสน บาทนี้ค่ะไปซื้อสลากออมสินเอาไว้ เพื่อเก็บเงินไว้เป็นเงินในอนาคต เป็นเงินที่ใช้ในอนาคตเวลาที่ไม่มีใช้ และก็เก็บให้น้องๆค่ะได้เรียนต่อ และน้องปายเองค่ะก็ได้นำกล่องที่ได้มาจากคุณดิวเนี่ยไปเก็บสายสะพายของคุณโอปอลสุชาตาค่ะ Miss Universe Thailand และรองอันดับสามนางงามจักรวาลที่ได้มีการไปหาน้องก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนค่ะพอรู้ว่าพอทราบว่าน้องเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อสลากออมสินเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เข้ามาชื่นชมน้องกันอย่างมากมายเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ดิวนะคะ สำหรับเงินก้อนนี้หนูจะเอาไปซื้อสลากออมสินเก็บเอาไว้ใช้อนาคตในข้างหน้า นะคะ หนูก็เพิ่งจับเงินแสนครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นมาก หนูจะเอาเงินก้อนนี้เก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตในยามที่หนูไม่มีใช้ หรือว่าให้น้องๆได้เรียนมหาลัยที่ดีๆ ขอบคุณพี่ดิวนะคะขอบคุณค่ะ ของนี้มันสำคัญมากๆเลยหนูขอพี่ดิวได้ไหมขอเก็บของที่มันสำคัญไว้ข้างในนี้ ขอบคุณค่ะ นี่นะอุ๊ย หนูเก็บคู่กับสายสะพาย Miss Universe Thailand ขอเก็บได้ไหม ได้ไหมคะหนูว่าหนูว่าจะไปหาดูกล่องอยู่แต่หนูว่ากล่องนี้แหละสวยแล้ว ใช่ขอบคุณพี่ดิวค่ะ
ปายทำอะไร
หนูเลิกงานแล้ว
จะไปไหนต่อ
ไปซักผ้าต่อที่บ้าน
ซักผ้าเตียงที่บ้าน
ใช่
คือที่บ้านมีเครื่องซักผ้าไหม
ไม่มีให้น้องซักให้ก็
ให้น้องซักให้แต่ก็ต้องซักเองเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็ต้องช่วยๆกัน
ช่วยๆกันเนาะอ่ะพี่มีข่าวดีจะบอก
ข่าวอะไร
ต่อไปนี้ไม่ต้องซักผ้าเองแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ออตเทอรี่นะครับเขาบอกว่าให้น้องปายเนี่ยซักผ้าฟรีที่ปั๊มน้ำมันน้องปายทำงานหนึ่งปี
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
หนึ่งปีเลย
ยิ่งกว่าถูกหวย
โอ้โห
มาแล้วค่ะ
ไปไหนมา
ไปขนผ้ามาซักให้พี่
ไม่ได้ซักกี่วันแล้วเนี่ย
ก็ประมาณนั้น
ดูอยู่กันเยอะขนาดนี้เลย
ได้อยู่กันเยอะนะ
อ่ะไปซักพี่เขาให้ซักฟรีหนึ่งปีเลยทุกคนไปทำไมนะสาเหตุไม่มาซักเพราะอะไร
หนูกลัวตู้เขาพังมันมันเคยมีทดลองใช้อยู่แต่หนูไม่ได้มา
อ่าเพราะ
ใช่กลัวตู้เขาพังกลัวมันระเบิด หนูก็เลยไม่ได้มาซัก น้องกาว
เออไม่ต้องกลับไม่ถึงไม่ต้องกลับผ้า
อ๋อแล้วกับผ้าใส่ไปเลยสะบัดสะบัดทิ้งได้ไหม
ที่เอ่อวางไว้ก่อนลูก
ชอบมากเลยนะที่อยู่ในปั๊มเนี่ย
เออ
เดินทางสะดวก
เออ
ใส่ระยะปลานุ่มนะคะทุกคน อืมกลิ่นหอมมาก อุ้ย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  โอเคหลังจากสแกนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็กดปุ่มสตาร์ทกันเลย
เออเอาสิ
โอ้เป็นการปั่นครั้งแรกเลยเนี่ยเพราะปกติแล้วหนูหยอดแบบหยอดเหรียญสามสิบบาทยี่สิบบาทไม่คิดว่าจะได้มาปั่นกับเขา คนต่อไปนี้สบายแล้วเสื้อผ้าสะอาดแน่นอน หนูขอบคุณออสเตรเลียนะคะ
หนู ให้ทายว่าใครแก้ไขช่องหนูได้แล้ว
จริงเหรอพี่แก้แล้วเหรอ
พี่แก้ได้แล้ว
จริงเหรอหนูปั่นตะกร้าทุกอย่างเลยไหม
ได้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
ใช่พี่แก้ให้แล้ว
ไอพี่มาปั๊มเลยนี่นะ
เออก็มาบอกหนูได้ไงพี่ทักหาหนูแล้วไม่ติด
หนูทำงานนะสิ
พี่แก้เสร็จแล้ว
โอเคตอนนี้ทำได้แล้วทุกคนปักตะกร้าได้แล้วด้วยพี่ฟ้องทำให้
แล้วก็ไลฟ์สดได้ยัง
ไลฟ์สดได้ปกติด้วยเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอ
ทุกคนคอมเมนต์ได้ปกติ <laughs> เจอกันวันนี้เนาะ
ใช่เจอกันวันนี้ คนถ้าสมมติว่าซองเนี่ยราคาสามสิบเก้าบาทถ้าหนูขายได้หนึ่งซองหนูจะได้สิบบาททุกคนเมื่อคืนพี่ฟ้องพาหนูไลฟ์สดขายคือแบบขายได้เยอะมากแต่ หนูขออนุญาตไม่บอกทุกคนนะว่าหลายคนเป็นห่วงหนูถ้าบอกยอดแล้วมันจะไรนะหนูขอไม่บอกดีกว่าคนตอนนี้ก็คือมันเยอะมากถ้าใครอยากช่วยหนูหรืออะไรก็สามารถไปกดตะกร้าหน้าช่องพี่ฟองได้เลยตัวนี้ใช้ดีมากทุกคนครีมทารักแร้ของพี่ฟองนะทุกคนเรื่องกลิ่นตัวนี้เอาอยู่ได้เลยคือสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะไม่ได้คือใช้ได้ทั้งวันก็คือกำจัดกลิ่นตัวหลังจากใช้แรกเนี่ยใช้ซองแรกก็คือได้อยู่ได้ทั้งวันเลย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์